สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์กิตติคุณพีระศักดิ์ จันทร์ประทีป เป็นผู้ทรงคุณวุฒิของวช และเป็นประธาน งานวิจัยเรื่องไก่พื้นเมือง และไก่ลูกผสมพื้นเมือง เพื่อกระจายรายได้และพัฒนาเป็นเชิงพาณิชย์ ที่น่าสนใจก็คือขณะนี้เนี่ยมหาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยได้ศึกษาและพัฒนาพันธุ์ไก่ลิกอขึ้นมา โดยใช้พ่อพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพสูง คือไก่แดงสุราษฎร์ผสมกับแม่สายพันธุ์ไก่โคราชทำให้ได้ลูกผสม สีขาวสีแดงเป็นสีผสมนะครับ แต่เนื้อที่ออกมามีคุณภาพดี เหมาะที่จะใช้บริโภคกับคนทุกวัย มีประโยชน์คุณภาพมีประโยชน์มากเลยครับ